มีมุมมองจากทางภาคเอกชนนะครับหลังมาตรการ Make America Great Again ชุดแรกของผู้นำสหรัฐมีผลบังคับใช้แล้ว 43 วันของสหรัฐในยุคทรัมป์ 2.0 เกิดอะไรขึ้นไปแล้วบ้างนะครับยกมา 4 ประเด็นใหญ่ครับหนึ่งเลยก็คือมาตรการเก็บภาษี 25% กับสินค้านำเข้าจากแคนาดาและเม็กซิโกมีผลบังคับใช้แล้วนะครับ เช่นเดียวกับสินค้าจีนครับที่ถูกขึ้นภาษีนำเข้าเป็น 20% สหรัฐมีการดึงธุรกิจชิปและเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมแห่งอนาคตกลับสู่สหรัฐได้มากขึ้นด้วยนะครับและล่าสุดครับบริษัทโฮลดิ้งยักษ์ใหญ่ในฮ่องกงขายหุ้นที่บริหารท่าเรือในคลองปานามาให้กับบริษัทสัญชาติสหรัฐ แม้ว่าทางฮ่องกงนั้นจะยืนยันว่าการขายหุ้นไม่ได้มีประเด็นทางการเมืองก็ตามนะครับ และหลังจากนี้ครับจะยังมีมาตรการใหม่ๆนะครับเช่นการเจาะกลุ่มสินค้าอย่างการขึ้นภาษีเหล็กและอลูมิเนียมทั่วโลก 25% มีผลเดือนนี้อันนี้ไทยได้รับผลกระทบแน่นอนนะครับ และถัดไปครับเมษายนก็จะขึ้นภาษีรถภาษีเซมิคอนดักเตอร์และภาษียาเพิ่มขึ้นอีกนะครับ ส่วนมาตรการต่อคู่ค้าครับคุณผู้ชมครับวันนี้คณะกรรมการร่วมภาคเอกชน 3 สถาบันหรือกกร.เปิดข้อมูลที่น่าสนใจนะครับเขาบอกว่า ตัวเลขที่ไทยเกินดุลการค้ากับสหรัฐไม่ใช่ 41,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับแต่ว่าสูงถึง 44,000 ล้านเหรียญ และถ้ายึดตัวเลขนี้ไทยจะขึ้นมาเป็นอันดับที่ 10 ของประเทศที่เกินดุลการค้ากับสหรัฐมากที่สุดก็ถือว่าเพิ่มความเสี่ยงมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ดังนั้นครับข้อเรียกร้องของกกร.ก็คือต้องบูรณาการข้อมูลกันนะครับระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนนะครับเพื่อที่จะแก้โจทย์เศรษฐกิจไทย 2 ข้อสำคัญ หนึ่งเลยก็คือเรื่องของการเกินดุลการค้าครับกกร.บอกว่าลองดูดีๆครับถ้าพิจารณาสินค้าและบริการที่จับต้องไม่ได้จริงๆเราอาจจะไม่ได้เกินดุลกับสหรัฐมากขนาดนี้นะครับถ้าเตรียมข้อมูลดีๆเจรจาดีๆไทยยังมีทางออก ส่วนปัญหาที่2ครับก็คือตัวเลขการส่งออกไทยที่ตอนนี้มันเติบโตสวนทางกับการผลิตในประเทศกกร.ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่ามันจะมีการสวมชื่อประเทศไทยเป็นทางผ่านเพื่อส่งออกไปสินค้าหรือไม่ซึ่งถ้าจริงก็ต้องแก้ไขโดยด่วนครับ
Netflix ภาคการบันเทิงต่างๆที่เราต้องจ่ายค่าฟรีเหล่านี้ มันมีทั้งดุลภาคบริการดิจิตอลภาคขนส่งและที่สำคัญเนี่ยยังมีอีกอันหนึ่งคือภาคการศึกษาเหล่านี้ต้องนำมารวมกันทั้งหมดเลยว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่ตัวเลขที่มองแค่กระดานเดียวคือ 40,000 กว่าล้านเมื่อหักไปแล้วอาจจะแทบจะไม่ได้ดุลหรือเราอาจจะเสียดุลด้วยก็ได้นะฮะสิ่งเหล่านี้ต้องมาบูรณาการให้ครบถ้วนกันนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์ร่วมกับภาคเอกชน ในการที่จะไปเจรจาการค้าเตรียมตัวกับสองประเทศแล้วก็เป็นการกำหนดยุทธศาสตร์ในการรับมือในครั้งนี้ด้วยกันจะเห็นตัวเลขการส่งออกของเราเนี่ยทะยานขึ้น นะครับแล้วก็ในเดือน1มกราคม 68 ตัวเลขก็ขึ้นไปสูงมาก ซึ่งตอนแรกเราก็เข้าใจว่า ก่อนที่ประธานาธิบดีทรัมป์จะมาทุกคนจะสั่งตุนกันไว้หมด มันก็น่าจะเป็นข่าวดีนะครับแต่พอเราเข้าไปเช็คกันเนี่ยปรากฏว่ามันสวนทางกับดัชนีภาคการผลิตของอุตสาหกรรมไทย ซึ่งตัวเลขมันลดลงแต่ส่งออกมันเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญเนี่ยจึงมีตั้งข้อสงสัยว่าสิ่งเหล่านี้มันมีความผิดปกติหรือว่าจะเป็นการที่นำเข้าสินค้า แล้วมีการเข้ามาเปลี่ยนหรือสวมสิทธิ์ ในการนำส่งแทนหรือเปล่าอันนี้เป็นคำถาม